สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเก็บหนอนจิ๋วนะครับ เพื่อเอาไว้ไปให้เป็นอาหารของลูกปลานะครับ เรามาเก็บกันเรานี่ครับ ใช้พู่กันปาดนี่ครับ ปาดขอบๆที่มันมีหนอนจิ๋วไต่ขึ้นมานะครับ เราอย่าให้โดนไออาหารข้างล่างนะครับ เดี๋ยวถ้าเวลาเราไปให้ลูกปลาแล้วน้ำมันจะเน่านะครับผม เราปาดเฉพาะหนอนจิ๋วที่มันไต่ขึ้นมาขอบๆอย่างนี้ครับ นี่ครับ แล้วเราก็เอาไปใส่น้ำที่เราเตรียมไว้ในโหลนะครับ เพื่อให้หนอนจิ๋วมันกระจายออกจากพู่กันนะครับ หรือบางท่านเขาก็เอาพู่กันปาดแล้วก็ไปให้ในบ่อปลาเลยก็ได้นะครับ เก็บไว้ก่อนครับ ขอโทษ จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับผม นี่แล้วก็ปาดใหม่นะครับ ใหม่อีก แล้วก็ค่อยๆปาดเอานะครับ ปาด แล้วก็ไปจุ่มลงน้ำครับ เสียงจะเป็นเสียงเครื่องสูบน้ำนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ที่เสียงดังนะครับผม นี้เราก็ได้หนอนจิ๋วเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ตะแคงหน่อยนะครับผม ตะแคงให้เวลาหนอนจิ๋วมันจะมารวมกันตรงมุมของโหลนะครับ เวลาเราตะแคงนี่ครับ มันจะมองเวลาเราให้มันจะให้ง่ายนะครับ แล้วก็เอาสลิงดูดขึ้นมา เปิดแฟลชหน่อย ก็ไม่เห็นนะครับผม เห็นขาวๆขุ่นๆนะครับ เห็นไหมนี่ครับ ขาวขุ่นๆนี่ครับ เห็นไหมครับ ขาวๆขุ่นๆ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ